ผมโจนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำ วิดีโอคลิปหรือรูปภาพก็ดีนะครับ จาก ไลน์ นะฮะไป ใช้ใน หน้า Facebook ของตนเองนะครับ หรือไปแชร์นะครับใน TikTok ก็ดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปใน ไลน์ ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ ไลน์ ตลาดนัดโบเบ้สัญจรนะครับ ผมจะทำคลิปนะครับ แต่ละร้านลงไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ โดยจะเริ่มจากร้านที่ เน้นเรื่องของการเล่นโซเชียลเป็นนะครับ ที่ผมเห็นบ่อยๆใน หน้า Facebook นะครับ ก็คือเวลา ท่านเปิดเข้ามานะครับ สมมติว่าเจอคลิปนะครับ ที่ผมแชร์ไปแล้วต้องการที่จะนำไปใช้นะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำร้านนะฮะ
นะฮะ แล้วก็ มันจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ
ร้านเนื้อสดนะครับร้าน
เรากดดาวน์โหลดนะครับ นะครับ เราก็จะขึ้นบันทึกวิดีโอนะครับ พอบันทึกวิดีโอได้แล้วนะครับ ท่านจะมีวิดีโอเป็นต้นฉบับอยู่ในเครื่องนะครับ ท่านก็ไปเข้าที่ Facebook นะครับ แล้วก็เปิดไป ครับเลือก คลิปวิดีโอที่ต้องการแชร์นะครับนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอร้าน ซี เอ นะครับ ร้านนฤมลเนื้อสดนะครับ ผมจะทยอยทำเน้นไปเป็นละร้านนะครับ เพราะภาพรวมนี่เราลงบ่อยนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มเจาะลึกเข้าไป เพราะฉะนั้นร้านค้าที่ได้คลิปไปก็ สามารถบันทึกแล้วก็เอาไปลงเฟซตัวเองแชร์ได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องแชร์ผ่านเฟซผมก็ได้นะครับ แชร์เฟซท่านเลยนะครับ แล้วท่านก็พิมพ์ข้อความเกี่ยวกับร้านท่าน จะเป็นเบอร์โทรหรืออะไรในการติดต่อนะครับ อันนี้ผมพิมพ์สั้นๆนะครับ นฤมลเนื้อสดนะครับ นะครับ แล้วก็เช็คอินตลาดนะครับ คือรายละเอียดเนี่ยท่านจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเช็คอินเป็นตลาดโบเบสัญจรแกงเซี่ยวนะครับ นะครับ ทีนี้ให้เปิดสถานะเป็นสาธารณะนะครับ บางคนเนี่ยเปิดเป็นเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยมันจะไม่ไม่กว้างนะครับ เราก็จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะครับ บางทีเพื่อนบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ ให้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ยกเว้นว่าอันไหนที่เป็นส่วนตัวเนี่ยต้องการให้แค่เพื่อนเห็นเราก็ค่อยไปจำกัดเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็โพสต์นะครับ เนี่ยครับโพสต์ไปรอสักครู่นะครับ พอ โพสต์เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าฟีดของเรานะครับ หรือท่านใดนะครับที่จะเอาไปลง TikTok นะครับ ท่านก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ท่านเข้าเข้าไปในแอป TikTok เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด บวกนะครับ อัปโหลดนะฮะ แล้วก็เลือกคลิปเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำร้านนะ
แล้วก็พิมพ์รายละเอียดนะครับ นฤมล เนื้อสด นะ ก็โพสต์ได้เหมือนกันนะครับ
เหรอ ปลาอะไร